Master Bedroom ที่ใครหลาย ๆ คนอยากออกแบบให้มีประตูเลื่อนออกไปทางระเบียงด้านนอกนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นงานเหล็กดัดประตูเลื่อนบานสลับอิงจะเรียกประตูแบบ2บานแบบนี้ว่าบานสลับเพราะเขาจะสามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเลยลองเปิดให้ดูเนี่ยไม่ว่าเราจะเปิดทางด้านซ้าย หรือว่าเราจะเปิดทางด้านขวาตัวนี้ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันสำหรับการติดประตูเลื่อนตัวนี้เนี่ยมีลูกค้าหลายคนสอบถามเข้ามาว่า เราจะต้องติดตั้งยังไงต้องเผื่อขาม่านอย่างไรนะคะ เนื่องจากบานนี้เนี่ยเขาเป็นประตูเลื่อนบานสลับทำให้ด้านบนเนี่ยเขาจะพิเศษกว่าตัวที่เปิดออกกลางเนาะด้านบนเขาจะมีรางทั้งหมด 2 ชุดค่ะ ระยะที่ยื่นออกมาจากตัวผนังเนี่ยจะมากกว่างานที่เป็นประตูเลื่อนออกกลางเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีบานนี้เราก็จะทำเหล็กดัดเราก็จะทำงานม่านไปอีกนะคะ อาจจะต้องแจ้งเผื่อช่างม่านด้วยว่าเราจะมีเฟรมที่ยื่นมาจากตัวกำแพงเนี่ยออกมาประมาณ 10 เซนถ้าเราไปบอกร้านม่านว่าเนี่ยเราจะติดเหล็กดัดนะบานนี้มีเฟรมยื่นออกมา 10 เซนเขาจะเตรียมขาพิเศษเพื่อที่จะให้งานม่านเขาสามารถทำต่อได้สะดวก หรือว่าอย่างใครที่แบบจะทำฝ้าซ่อนด้านบนต้องเผื่อระยะออกมาสำหรับงานเหล็กดัดด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น detail เล็กๆ น้อยๆ ที่ช่างเหล็กกับช่างม่านอาจจะต้องทำงานประสานงานกันนิดนึงก็ส่วนมากเนี่ยลูกค้าที่อิงเจอก็จะทำประตูบานนี้เป็นแบบในส่วนของ Master Bedroom เขาจะมีระเบียงด้านนอกแล้วเขาก็อยากที่จะเดินออกไป ชุดกุญแจค่ะ ก็ต้องใช้ 2 ชุดเช่นเดียวกัน ชุดมือจับนะคะ ตัวนี้ก็เป็นมือจับแบบฝังที่เลือกมาให้กับลูกค้า มีมุ้งลวดในตัวด้วยด้านล่างมียางกันยุงกันแมลงเป็นงานยางดำตัวนี้ติดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ งานเป็นสีอบ powder coat ตัวขายดีของเตือนใจการช่าง ตัวนี้เนี่ยเรามีโรงงานอบสีเป็นของเราเองค่ะ ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นอบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าใจแล้วก็เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเนื้อสีกับวัสดุแล้วนะคะเอามาใช้กับงานภายในบ้านของเราก็จะได้งานสวยเนี้ยบมากยิ่งขึ้นนะคะบ้านหลังนี้เป็นเหล็กดัดลาย4เส้นออกแบบมาให้ดูเรียบร้อยสวยงามค่ะ ไม่ได้เพิ่ม detail แต่งรายละเอียด ดอกไม้ใบไม้อะไรลงไปเพราะว่าเราต้องการความเรียบเหมือนอย่างบ้านหลังนี้แอบมาดูทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีกระจกบานตาย 2 บานที่ขนาดสูงเท่ากับประตูเลย เพื่อที่จะช่วยให้แสงเนี่ยเข้ามาถึงในตัวห้องนอน ได้นี่ก็เป็นดีไซน์มากับตัวบ้านนะคะ วิธีการติดตั้งเนาะเราก็จะติดตั้งที่เป็นบานตายคล้ายๆ กับเหล็กดัดบานตายแปะเข้าไปเลยค่ะทุกคนก็จะได้เป็นชุดประมาณนี้ถ้าใครสงสัยว่าเหล็กดัดที่เป็นบานตายจะยื่นออกมาจากผนังเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ช่างม่านสามารถทำงานต่อได้ เขาจะยื่นออกมาประมาณ3เซนติเมตรตัวนี้อิงคิดว่าน่าจะสามารถใช้ขาปกติในการทำงานได้เนาะสำหรับใครที่จะไปทำงานต่อสำหรับช่างม่าน และนี่นะคะก็เป็นไอเดียค่ะ การติดตั้งเหล็กดัดประตูแล้วก็หน้าต่างจากเตือนใจการช่างลายสีเส้นค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ งานเหล็กดัดประตูหน้าต่างในเขตภาคอีสานค่ะ สามารถที่จะติดต่อขอประเมินราคาให้ได้ใน LINE แอดที่อิงทิ้งให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ